สมาธิแปลว่าการตั้งใจ และบางท่านอาจจะมีความสงสัย ว่าทำไมการนอนก็ดีการนั่งก็ดีการยืนก็ดีการเดินก็ดี ทำไมมันจะจึงเป็นประโยชน์กับการเจริญสมาธิ นี่คำว่าสมาธิได้การตั้งใจหรือการนึกขึ้นไว้ได้ในการตั้งใจนี้ก็เรียกว่าการทรงตัวนั่นเอง ทรงจิตไว้ในอาการที่เราทรงอยู่ เวลาเราเดินเรารู้ว่าเดิน เราก้าวเท้าซ้ายรู้ว่าก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าสั้นหรือยาวก็รู้ว่าก้าวเท้าสั้นหรือยาว จะเดินไปข้างหน้าก็รู้ว่าเดินไปข้างหน้า จะถอยมาข้างหลังก็รู้ว่าถอยมาข้างหลัง เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้ทำสติทรงจิตไว้ว่าเราควรจะรู้ว่าเวลานี้เราอยู่ในสภาพเช่นไร